นี่อันนี้ เนี่ยเห็นไหม คุณเกตคุณเพชรคุณบอสคุณชินคุณแมนเนี่ย รบกวนทุกคนมาพร้อมกันด้วยนะคะ จะได้คุยทีเดียวแต่ถ้าใครที่ไม่มาแล้วถ้าสุดท้ายมีปัญหาอะไร มันถอยหลังกลับไม่ได้แล้วนะอันนี้ไม่รู้ด้วยนะ เนี่ยนะครับทุกคนครับเนี่ยนะยังไงรบกวนทุกคนกันด้วยนะสื่อสารกันแล้วแจ้งดิวด้วยนะครับ เนี่ยครับ คือขอไม่เกินวันพุธหน้านะ อันนี้ไม่เป็นการเป็นแบบเอาของเงินคืน แต่จริงๆหวย โอ้โหจะเอาเงิน3 ล้านกว่าบาท ไปซื้อดอลลาร์3 ล้าน 3 ล้านบาทไอ้3 ล้านดอลลาร์คือ99 ล้านมันเป็นไปได้ไง ฮะ
อืม
เอาเงินน้อยไปซื้อเงินมากเนี่ย
ค่ะหลายเท่าตัวด้วย เอา3 ล้านไปแลกกับ99
ทำไม
ล้าน
คำถามคือทำไมคิดได้อะทำไมคิดได้อย่างนั้น ปวดหัวมากเลยอะ
อืม
เอาเงิน3 ล้านเพื่อไปเอาเงิน3 ล้านดอลลาร์ออกมาแล้ว3 ล้านดอลลาร์ถ้าไปแลกปุ๊บเนี่ยมันจะได้เป็น99 ล้านในขณะนั้น
ใช่
มันได้หรือพี่หมวยมันจะมีหรือเหรอผมเคยเห็นไอ้พวกไอ้ romance scam พวกอย่างนั้นที่มันทำกันน่ะ
ค่ะ
เคยมีแบบเนี้ยติดต่อมาเนี่ยตอนเนี้ยนะส่งเงินมาให้แล้วนะติดอยู่ในสนามบินเดี๋ยวเอา อยู่ในกระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยในนั้นมีเสื้อผ้าให้เธอด้วยนะแล้วเดี๋ยวเอาเงินเนี่ยไปจ่ายที่สนามบินก็สักแสนสองแสนนะเดี๋ยวคุณจะมีเงิน3 ล้านกลับมา บางคนก็เอาโอนไปนะเพื่อจะเอา3 ล้านออกมา เนี่ยคล้ายๆกันเลย แต่อันเนี้ยมันมีตัวตนแล้วมาเจอหน้ากันเลยแล้วแลกกระเป๋ากันเลย
ค่ะ
สุดท้ายเป็นแบงก์ดอลลาร์ปลอม
ทุกคนช็อกหมดเลย
นี่อ่ะโอเคเดี๋ยวไปคุยในโหนกระแสกันแล้วกันนะครับอ๋อสุดท้ายคำถามหลายคนถามมา
อืม
ทีมงานคุณกรรชัยเป็นทีมงานเดียวกับคุณพุทธาอภิวันใช่ไหม ไม่ใช่ คนละทีม
ค่ะ
แต่ผมกับคุณพุทธขี้บ่นเหมือนกัน โอเคนะครับ
ค่ะมีการตลาดค่ะวันนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติเดินหน้าโครงการสำรวจโครงการสำมะโนประชากรและเคหะค่ะปี 2568 เพื่อจะเก็บข้อมูลพื้นฐานของประชาชนสำหรับการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมโดยจะเริ่มเก็บข้อมูลตั้งแต่ 1 เมษายนนี้เป็นต้นไปติดตามจากรายงานค่ะ
นายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานเปิดโครงการสำมะโนประชากรและเคหะ พ.ศ. 2568 ภายใต้แนวคิด เพราะทุกคนสำคัญ ทุกข้อมูลมีความหมาย ร่วมสร้างอนาคตไทยให้ดีขึ้น Everyone Counts Everyone Matter ที่ดำเนินโครงการโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ โครงการสำมะโนประชากรและเคหะในครั้งนี้ เป็นการเก็บข้อมูลพื้นฐาน เช่นเพศ อายุ การศึกษา การทำงานของประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย รวมถึงคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศชั่วคราว และชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไป เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเท่าเทียม และจัดสรรทรัพยากรให้ตรงกับความต้อง การของประชาชน
เป็นการสำรวจทุกรอบ 10 ปีนะครับสำมะโนประชากรกับเคหะเนี่ยที่สำคัญก็เพราะว่าเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อให้ฝ่ายบริหารเนี่ยใช้ในการตัดสินใจในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ตรงกับข้อเท็จจริงขอยืนยันว่าเป็นข้อมูลที่มีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ท่านสบายใจได้ว่าข้อมูลท่านจะไม่ถูกไปทำอย่างอื่น ก็อยากขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศ เพราะว่าวันนี้เราต้องอาศัยข้อมูลเป็นจำนวนมากในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ในการขับเคลื่อน